สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ วันนี้ ไปเที่ยวอีกแล้วครับ ที่ แถวๆบ้านนี่แหละครับ ในโคราชนี่แหละ อะไรนะ บ้านสวนยายนางนะครับ มันก็จะมีแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสวนน้ำคล้ายๆสวนน้ำแหละ เดี๋ยวเราไปดู
ขับต่อไปบน
บรรยากาศข้างในกันดีกว่าเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
ม้า 1034 อีก1 กิโลเมตร
เดี๋ยวไปดูกันครับ
เลี้ยวซ้าย
นี่จะมีป้ายทางเข้าบ้านสวนยายนางเล็กๆตรงนี้
อีก 400 เมตรเลี้ยวซ้าย
ตามสิริไปเลยนะครับนี่ อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งสิริบอก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในครับ เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอถ่ายภาพให้ดูนะครับ ยังไงที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ จากทางช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับ ไปดูบรรยากาศข้างในกันครับ ก็มาถึงทางเลี้ยวอีกแล้ว ตรงนี้ เลี้ยวซ้าย ถ้ามาหน้าฝนนี่นะคงจะแบบว่า ทางจะลำบากนิดนึงนะถ้าฝนตกอะไรเงี้ยเนาะ โอเค หมดเลยครับนี่ ตามเสาไฟฟ้าเนาะนี่ป้าย โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกัน ข้างในนู่น ลองแพนกล้องไปดูข้างใน ก็จะเป็นเนี่ยแบบสวนน้ำเล็กๆนะครับ มีซุ้มรอบๆอ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน มาครับ
ได้โทรมาจองไว้ไหมคะ
ไม่ได้โทรครับ
มากี่ท่านคะ
มา3
สาม ไป11 12ข้างหน้าก็ได้ค่ะ
อ๋อ โอเค ไปทางนู้นก็ได้
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีไอ้ตรงไอ้
พี่ครับ
ตะข่ายข้างหน้าด้วย
อ๋อ อ่ะ ดูซุ้ม ดูลักษณะซุ้มเขา ซุ้มนั่งเล่น ไปดู มาดูตรง น้ำสระน้ำเขาหน่อย มีสไลเดอร์ด้วยนะ
มีสไลเดอร์ด้วยจ้า เล่นก็ต้องเช่าชูชีพ40 บาท
ก็จะมีค่าเช่าชุด ชูชีพ
จ้าชูชีพ
อ๋อ40 บาทท่านละ40 บาทเนาะ
จ้าเล่นแล้วก็เอามาคืน
อันนี้แดดไหมคะตอนบ่าย
ไม่ค่ะไม่
นี่ครับบรรยากาศ ก็มีซุ้มอยู่หลายซุ้มอยู่นะทุกคน นะครับ เพิ่งจะมีลูกค้ามา หนึ่งโต๊ะตรงนู้น นะครับก็มาเรื่อยๆกันเนาะ แต่ว่าแนะนำต้องจองเนาะ ขนาดมาเช้าเนี่ยมันอาจจะเต็มก็ได้เพราะว่าคนโทรเข้ามาจองนะครับ ก็จะมีใครสำหรับใครที่จะเล่นน้ำนะครับก็ต้องเช่าชูชีพเขานะครับค่าเช่าชูชีพก็40 บาทเนาะ40 บาท แต่ว่าค่าซุ้มเนี่ยไม่ต้องเสียนะครับเสียแค่ ค่าเช่าชุดชูชีพเขา นะครับ ประมาณนี้แหละ ตรงนี้ก็มีแบบ เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันครับเพื่อนๆ
ลึกไหมป๊า
ไม่ลึกนี่ตรงนี้แค่นี้ ยืนได้
แล้วตรงนั้นอ่ะ
อ้าวตรงนู้นก็ยังไปไม่ถึง
ต้นลึกยัง
ลึกแล้วขาไม่ถึงเพราะว่าอันนี้มันลอย เดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องเอานี้ขึ้นอีก เดี๋ยว มันท่วมหัวอันเนี้ยชูชีพมันท่วมหัวจ๋า
อยากเล่นสไลเดอร์
ต้องเอาอยู่ มาลูก ตามมา ไหม ไปเล่นสไลเดอร์ ไปสไลเดอร์ ไม่กลัวความสูงเลย แล้วก็โหนตรงนี้เข้าค่ายลูกเสือ เคยดูดิ เราต้องฝึกไว้ เชื่อไหม
อาจจะไม่ให้โหนก็ได้
โหนแน่นอน
ใช่อาจจะไม่มี
มี แน่นอน ไม่ต้องกลัว
แต่
โหนแน่
มีเข้าค่ายที่โรงเรียน
นั่นแหละโหนแน่
ไม่มีหรอก
คืออะไร <laughs> พยูนเกยตื้นนะลูก <laughs> ดูอันดาเขาจะไปเล่นโหนสลิงครับ มันกำลังดึงสลิงขึ้นไปอยู่ตอนนี้ ไปแล้วครับสลิง ดูว่าจะกล้าเล่นหรือเปล่า ดึงไปอีกลูกดึงไปอีก ถึงเปล่า ดึงมาใกล้ๆ ถึงเปล่าขึ้นดีๆนะ ให้พี่เขาจับให้ให้พี่เขาจับให้อ่ะ จับแน่นๆนะเอามือจับแน่นๆ 1 2 3เอาเลย 1 2 3อึ๊บ ปล่อยตัวเลยลูก จับแน่นๆจับแน่นๆไม่มันไม่เป็นไร ข้อแข็งๆ จับแน่นๆลูก เอาเลยหนึ่งสองสาม ค่อยยืน เอาปล่อยเท้ายกเท้าขึ้นลูกยกเท้าขึ้น แค่ยกเท้าขึ้น แค่ยกเท้าขึ้น เอาพี่เขารอนะ
2,000 years later.
ปล่อยมือ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทริปนี้ของพวกเรานะครับ เพื่อนๆอยากมาเล่นน้ำกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ มาได้เลยนะครับที่บ้านสวนยายนางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ จากทางช่องไลค์สาระ ชาแนล ของพวกเรานะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ